ปลาเทียมเนี่ยเนาะ เรียกเป็นไง
เอายังมายังมายังมันมาเลย ยังนี่ไงโอ้ยสวิงบ่
รู้รู้ได้ไง
เนี่ยเหนียวจับ
วิ่งยาเราไป ได้เอาไงมาไปอยู่ที่
ต้องไปล้างมัน
เอาแม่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 แป๊บแป๊บแป๊บเอาแม่
นี่ตั้งหลายดู เอามีไปเอามาใส่
ป้าคนนี้คนนี้แต่ก้อนนี่เต็มทั้งหมดเลยนี่
เอาไปไอ้นี่เอาทั้งมา
เลยว่ะ
ตัวนี้กิน โอ้หนักเขานี่ล่ะ
ที่ห้องมาไปดูมาทาง
แจ๊บแจ๊บ
นี่แม่นี่แม่
เตียงน้ำไปดูเตียงน้ำไปดู
นี่บ่ซองโตนี่บ่
ทางกันนี่แม่
ไปแม่ จัดการดู
เดี๋ยวจัดการดู
บอกกูลงแล้วกลาง
บอกให้ลงแล้วกำลังมือแล้ว
บักแซบ นี่เอาแม่แซบสองตัวแซบ
สามตัว
บ่นี่แม่
นี่
เอาพี่แง่มึงยางมากูสิบอก
หลายอยู่โอนมาอีกล่ะเอาแม่
วันนี้เลยเออ
เอาแม่
ไม่ไหม
ทำพัดจะไป
นี่เมียนป่าสองตัวล่ะปลาเหรอ
ปักมือ
โอ้รถโอ้
กับป้านี่ปูแดง
เอาวิซ่าใส่เด้อ
ก้อนนี้ได้สันก้อนนี้ก็มีได้ป่ะ
มี
แม่แม่ป่า
ปลาดุก
แม่
เอากูเหยียบอีหยังสวย
สองตัวนี่ล่ะ สองบอกคือสามเหมือนเดิมน่ะ
ซิวไรยังวะ มาซิวกับอันกุ้งกับแม่เนาะ
จับขา
เตียงน้ำมันนี่นี่
ได้กินอีหยังมันโยนลงอยู่วะ
โอ้ยเหยียบหัวปากหัว เอาแม่
ปลากระป๋อง
เจ้าปลากระป๋องมาเลย
ทิศเอาเงินทิศ
แม่
นี่ ทิศยังทิศ
แม่แม่บ่นี่
นี่บ่
เออนี่ก็นี่
ปลาไหลก็ว่า
นี่
นี่
นี่นี่อีกอันนึง
เอาไปไหน
อะไรกันไว้เด้อ ได้กันไว้เด้อ เขาให้ของมือขาย
ใครหกบอกใครหกอุ้ย
จะบังไหมล่ะจะบังไหมล่ะ
อย่าบังเพราะกันสิได้
ที่ไทยหูบ่ แต่ไทยหูบ่ได้ว่าอยู่นี่
<laughs>
ที่ไทยหูบ่ได้เนี่ย
เออลงลงสิได้ปลาคอนี่
ปลาคออยู่ในถุง
โอ้ยเหม็นดักบ่ใหญ่ฮอทดอก
คออยู่ในถุงนี่แห้งไง
ฮอทดอก โมเมนต์ปลาคอฮอทดอก
คอไงคอไง
ไ
โอ้ยตำมือได้ทายพอดี
โอ้กระปู
เดี๋ยวสมมติเก็บใส่อันทางกัน
นี่นั่งกระปู
ได้
โ
อ้ยเออ
นี่บัญชีของเราบัญชีกูเลย อย่าไปตัวขนาดไหนเลยโอ้ครับเบิดร้อยบนเนาะบ้า เธอไม่มีพวงไม่เห็นเลยจ้ะ
ตัวไม่กับยานตัวได้เนาะ
ไม่ก็ไม่แห้งตัว โอ้ย
พวกเรานี่พวกเราหาเงินให้ยังไง
อันนี้ปลาเค็งปลา
เก่งมาใส่พุ่น อันนี้ตะปะข้อ